ยาวัชกรหรือผู้ตัวแทนรับมอบด้วยครับทางจากทางคณะ
เออให้พ่อใหญ่น่ะพ่อใหญ่น่ะยื่นซ่องให้จับคนข้างๆน่ะ เออนั่นแหละจับคนข้างๆ ซ่องเดียวเออคนข้างๆแนมใส่กล้อง
จำนวน หนึ่งพัน บาทขอเรียนเชิญวิยาวัจกรวัดสะพานโดมหรือตัวแทนรับมอบจากทางคณะเจ้าภาพขอเรียนเชิญครับ คุณพ่อ ฟ้อนคูณคง มีบุตร เจ็ดคนด้วยกัน คนที่หนึ่ง นางดวงมณีคูณคง ซึ่งได้เสียชีวิตไปแล้ว แต่งงานกับนายอู๊ด กัญญามามีบุตรหนึ่งคน สองนายสุวรรณคูณคงแต่งงานกับนางสริน มณีพันธ์มีบุตรหนึ่งคน สามนางมณีจันทร์ ทองโพสี เสียชีวิตแล้วแต่งงานกับนายวิชิต มีบุตรหนึ่งคน ท่านที่สี่นางมณีวรรณคูณคง แต่งงานกับนายกุศล มีบุตรสองคน คนที่ห้านางสุพรรณีคูณคงมีบุตรหนึ่งคน คนที่หก นางสุวรรณา อาณาชมแต่งงานกับนายทวัฒน์ อาณาชมมีบุตรสองคน คนที่เจ็ด นางธนาดีคูณคงแต่งงานกับนายสำราญ รถสุขหอม มีบุตรเจ็ดคนด้วยกัน ทั้งมีชีวิตอยู่ คุณแม่ตูคูณคงเป็นบุคคลตัวอย่างที่ดีมีน้ำใจโอบ
ดีกว่านี้ บอกอีหลี เฮ้ยว่าเราจัดจัดทีมงานเราดีกว่า ดูดีเนี่ยจัดแบบนี้เลย พูดเองจัดอะไรเองให้หมดเลย
อนิจจาสังขาราท่านว่าไว้
เนาะ
ว่าจริงไม่เที่ยงแท้ย่อมแปรผันมีเกิดดับรับหายตายจากกันผิดที่วันก็แต่ว่าช้าหรือเร็ว ทุกชีวิตมีเกิดในเบื้องต้นแล้วก็วนเก็บแก่ให้แลเห็น ในตอนกลางทุกๆอย่างต่างๆเป็น ไม่ยกเว้นตอนท้ายตายทุกคน นำพวงหรีดมาเคารพศพร่วมเป็นเจ้าภาพสวดอภิธรรม ตลอดจนร่วม งานทั้งที่บ้านและที่วัดแห่งนี้เพื่อ ร่วมงานชาปนกิจในวันนี้ทางเจ้าภาพแห่งชีวิตขอขอบพระคุณผู้นำชุมชน
เอาให้เล่าแน่เอาให้เล่าแน่
ขอบพระคุณทางแม่ครัวทุกท่านที่กรุณาจัดเตรียมอาหารและเครื่องดื่ม บริการแขกตั้งแต่วันแรกจน สิ้นเสร็จงาน หากตกบกพร่องประการใดเจ้าภาพขอปรับ กราบอภัยอย่างมากนับไว้ณโอกาสนี้ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่ง ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายตลอดถึงคุณงามความดีที่ท่านทั้งหลายร่วมการ กระทำบำเพ็ญ ในวันนี้ได้โปรดดลบันดาลให้ท่านในบุญกุศลครั้งนี้และจงได้รับบุญกุศลครั้งนี้ ถ้าท่านมีทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้าท่านมีสุขอยู่แล้วก็ขอให้สุขนั้นยิ่งขึ้นไปทุกท่าน
ภาพเพิ่นบอกไว้นะครับมื้อ
กาลเถิด
คุณก็สิแจกข้าวนะครับอยู่บ้านเด้อ พี่น้องผู้ใดสิร่วมการร่วมงาน มื้อนี้ต้องครูบาอาจารย์ว่าสวดตะเวนแน่สั่นนะครับสวดตะเวนแน่เด้อแต่มันทำมันเมิดเพิ่นว่า เมื่อนี้ต้องเตรียมวิธีการนะครับ สวดมงคล สวดนะครับอย่างถือสิเป็นงานแรกนะครับ ก็คงสิมีงานต่อๆไป นะครับพี่น้องมื้อนี้วันพุธพอดีเลย นะครับ วันพุธ
เอาท่านครับนะครับเดินทางโดยสวัสดิภาพปลอดภัย พ่อพี่น้องทั้งพี่บุญทั้งสร้างหารแล้วก็ทั้งอุบลวานนะครับ
ชัดบ่บ่ชัดเด้ มันย้อนเสีย
ลงลงลงมาลุ่มผีลงมามาสั่นลุ่มนี่จะเห็นเลยลงมาสั่นลุ่มจะมาบังเหมือนลงมาพี่ลงพี่ ลงมาแถว